ผมก็เลยมองว่า def เนี่ย อันเนี้ยดีสุดแล้วนะเพราะว่าเพราะว่าอะไรเนี่ยมันบวกอีกต้อง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะนะครับแต่ถัดไปเนี่ยมันได้แค่ buff เนาะแต่ว่าเราเสียค่า def ไปอีกสองช่องเลย เพราะว่าถ้าเราจะไปเลือกให้ครบใช่ไหม เราเอา def กับเลือดมาแล้วนะครับอีกสองช่องมันจะเป็นโจมตีไง
เอาละครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกมนะฮะ <laughs> นะครับอาเล้งขอแนะนำนี่เลยครับ ร้าน ACK Game Topup Center นะครับร้านเติมเกมราคาถูกถูกกว่าเติมเอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ บวกบวกเลยนะนะครับไม่ว่าจะเป็น Genshin Impact นะครับ อาร์ วี พับจี หรือว่า อาร์ เอ็กซ์ รวมถึงเกมใหม่ๆที่เพื่อนๆกำลังจะเล่นเนาะนะครับก็มีเกือบทุกเกมเลยสามารถทักไปที่แฟนเพจของทาง ACK Game Topup Center ได้เลยนะฮะแล้วก็ฝากบอกด้วยว่ามาจากอาเล้ง GiMiNG นะครับ
เอาละครับพบกับผม RLeng GiMiNG นะครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม Black Clover M Rise of Kingdom นะครับก็วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับเซตอุปกรณ์นะครับของตัวละครนะครับ ทั้งหกเซตที่เพื่อนๆควรทำไว้เพื่อความสบายนะฮะ นะครับ ถ้าแบบพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือ มันจะเป็นเซตอุปกรณ์ของตัวละครที่เราเล่นประจำหรือเล่นบ่อยๆนี่แหละนะครับก็บางคนอาจจะทำทุกตัวเลยที่เล่นเนาะแต่ผมเนี่ย ด้วยความขี้เกียจหรือว่าอยากให้มันง่ายขึ้นนะครับผมก็จะทำเซตทั้งหมดหกเซตไปเลยนะครับแบบว่าเอาไว้ใช้สลับกันเพราะว่าเกมนี้มันมีฟังก์ชันสามารถสลับอุปกรณ์กับตัวละครอื่นๆได้นะนะครับอย่างตัวเนี้ยโนเอลเนาะผมเนี่ยได้ทำมาแล้วนะครับผมจะทำทั้งหมดหกเซตนะครับก็คือ damage สองนะครับ speed สอง แล้วก็แท้งหนึ่งแล้วก็ healer หนึ่งนะครับอ่าถ้า ที่จัดแบบนี้นะครับเพราะว่าผมมองว่าตัว damage เนี่ยถ้าเล่นจริงๆส่วนมากก็น่าจะไม่เกินสอง สองตัวเนาะนะครับไม่เกินสองตัวแล้วก็อย่างทีม speed บางคนอาจจะไม่ได้ทำเนาะแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยผมเนี่ยเล่นทีม speed อยู่นะครับ ก็เลยอยากจะแนะนำว่าทีมนี้ก็เก่งเหมือนกันนะครับก็อย่างผมเองก็ทำสองตัวสอง สองตัวไว้สองเซตไว้นะครับอย่างอันเนี้ยนะใช้วันทอสกับฟินลันนะครับแล้วก็ damage สองโนเอลกับจูเลียสนะครับก็ใช้เซตนี้นะครับอ่าอันนี้สอง สองแล้วนะแล้วก็เป็นตัวแท้งนะครับแท้งนี่ส่วนมากผมมองว่า อย่างผมเองใช้อย่างมากก็แค่หนึ่งตัวนะครับแล้วก็ตัว healer นะครับอย่างน้อยก็หนึ่งตัวนะครับก็นี่เดี๋ยวพาไปดูครับเซตทั้งหมดนะครับที่จัดไว้นะครับเผื่อเพื่อนๆดูเป็นแนวทางนะครับอ่านะครับอย่างตัว damage นะครับอ่ะอันนี้มาถึงน้องโนเอลเลยนะครับตัว damage เนี่ยผมก็ใช้เป็นอ่าดาบดาบติดดาวสองคู่หนึ่งนะครับแล้วก็ดาบธรรมดาคู่หนึ่งแล้วก็เป็น speed นะครับเนี่ยเพิ่มความเร็ว ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอีกคู่หนึ่งนะครับทั้งหมดหกเอ่อสามคู่แล้วก็เศษอันนี้อะไรก็ได้นะครับอืมเป็นแบบสูงเนาะเราก็จะวางได้เต็มเต็มเต็มช่องเลยนะครับพอดีนะครับแล้วก็ต่อมานะครับ ตัว damage อีกตัวหนึ่งนะครับคือเซตเซตเดียวเลยครับ เอาผมกดผิดหรือเปล่า เมื่อกี้คือสลับอุปกรณ์ <laughs> เดี๋ยวก่อนนะผมต้องตั้งใหม่ปะเนี่ย ไม่ต้องนะ อ๋อไม่ต้องไม่ต้องโอเคสลับกันสลับกันเฉย
君の魔法は何だい？
นะครับ ก็ เออเออเมื่อกี้คืออ่ะ จุเดสอ่ะสองสองเซตเนี้ยอ่ะคู่เนี้ยนะครับก็เซตเดียวกันเลยนะครับฟังก์ชันเดียวกันก็คือดาบติดดาวคู่หนึ่งนะครับดาบธรรมดาคู่หนึ่งแล้วก็ speed คู่หนึ่งแล้วก็อีกชิ้นหนึ่งเป็นแบบแนวตั้งนะครับอันไหนก็ได้นะครับที่บวก damage นะครับเป็น damage เวทนะครับก็อันไหนมาก็ได้นะฮะอ่านะครับอันนี้คือเซต damage ผมนะครับอ่าถ้าเพื่อนๆมีคอมเมนต์อะไรหรือว่าอยากจะแนะนำอะไรเพิ่มเติมหรือว่าเซตอื่นดีกว่าคู่อื่นดีกว่าแรงกว่าอะไรแรงกว่าก็พิมพ์มาแนะนำได้นะอ่ะอันนี้คือแนวทางที่ผมลองทำดูนะครับจากที่เล่นมานะครับอันน้อยนิดนะ <laughs> ก็เล่นทั้งวันอยู่นะครับอ่ะแล้วก็ต่อมาเนาะเป็นทีมตัว speed นะครับทีม speed ทีม speed เนี่ย เปลี่ยนเปลี่ยน อ่าทีม speed ผมทำสองตัวอ่าก็คือวันทอสนะครับก็คือใช้เซตนะครับ speed สี่นะครับคู่สี่นะแล้วก็อย่างของวันทอสเนี่ยนะครับเขามี skill โจมตีท่าหนึ่งที่เป็น skill หมู่นะผมก็เลยใช้คู่นี้อีกคู่หนึ่งนะครับเป็นอ่า คู่สีม่วงเนี่ยนะครับโจมตีพร้อม buff นะครับทำให้ศัตรูเนี่ยโดน critical แรงขึ้นนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอีกคู่หนึ่งนะครับก็ทั้งหมดเอ่อหกชิ้นนะครับหกชิ้นนะครับแล้วก็ส่วนมากพวก stat นี่ ไม่ได้เน้นเลือกอะไรมากนะนะครับอันไหนก็ได้นะครับเอาแค่ครบเซตก็พอนะครับแล้วก็ถ้าเป็น damage เวทได้ก็เป็น damage เวทนะฮะประมาณนี้นะครับอันนี้คือของวันทอสนะครับแล้วก็ส่วนของอีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งจะเป็นอะไรนะฟินลันฟินลันนะครับฟินลันของผมเนี่ยนะครับก็เป็นคู่ speed สี่เหมือนกันนะครับแต่ว่าฟินลันทั้งสอง skill เนี่ยไม่ใช่ skill โจมตีทั้งคู่เลยผมก็เลยเปลี่ยนเป็นเป็นตัวนี้ฮะเป็นคู่นี้ครับคู่สองนะครับอ่านะหากผู้สวมใส่นะครับหากเขาเนี่ยได้โดน buff debuff อะไรพวกนี้นะครับที่ทำให้ผิดปกตินะครับเขาจะได้เร่งความเร็วอีกยี่สิบเซนนะครับหนึ่ง turn นะครับก็ถือว่าเป็นประโยชน์มากกว่านะครับผมก็เลยเซตตามนี้นะครับก็เหมือนเดิมครับค่า stat พื้นฐานไม่ต้องซีเรียสอะไรมากก็ได้นะครับอ่าเน้นเซตนะครับให้ไวนะครับเพราะว่าเอามาเปิดก่อนนะครับเน้นให้เขาเล่นให้ไวที่สุดเนาะแล้วก็อีกตัวหนึ่งอีกสองตัวก็จะเป็นแท้งกับอ่า damage นะ
弱い者は排除する。
แท้งเนี่ยอยากจะแนะนำเลยจริงๆครับ
それだけだ。
เพราะว่า มันจะมีหลายอย่างนะครับก็คืออ่ะสมมติถ้าจะเล่นเนี่ยโล่ดาวนะครับเซตสี่เนี่ยนะครับอืมผมลองแล้วนะฮะก็คือ def มันจะน้อยกว่านะครับเนี่ยผมก็เลยเปลี่ยนมาเป็นคู่สองแล้วก็ที่เหลือนะนะครับเป็น stat พื้นฐานก็คือเป็น def หมดเลยนะครับแล้วก็บวกมาเนี่ยได้ได้ def หมื่นสี่ผมว่าน่าจะเยอะพอตัวเลยนะครับหรือเพื่อนๆมีความเห็นยังไงก็พิมพ์มาบอกกันได้นะเออความจริงผมลอง ได้ลองไว้อยู่นะ เอออยู่ไหนนะ อืม เอ่อที่แบบลองลองเซตสี่ นี่หรือเปล่า ไม่ใช่ <laughs> ผมลองไว้ตรงไหนไม่รู้จำไม่ได้ <laughs> คือลองลองแล้วอ่ะคือมันมันได้น้อยกว่าเนี่ย อืม อืมแบบว่าว่าแกคือได้เยอะสุดแล้วนะเรื่องของความถึกนะฮะ เพราะอย่างเนี้ยเซตมาอย่างนี้ใช่ไหมครับก็มีเลือดนะครับเจ็ดหมื่นนะครับก็พอตัวนะครับแล้วก็ได้ def มาเยอะนะฮะก็ลองเล่นดูได้เพราะว่าผมลองอีกตัวหนึ่งก็คือ def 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 น้อยกว่าด้วยเลือดเยอะกว่าประมาณ สองสามพัน <laughs> ประมาณนั้นนะผมก็เลยมองว่า def เนี่ยอันเนี้ยดีสุดแล้วนะเพราะว่าเพราะว่าอะไรเนี่ยมันบวกอีกต้อง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะนะครับแต่ถัดไปเนี่ยมันได้แค่ buff เนาะแต่ว่าเราเสียค่า def ไปอีกสองช่องเลยเพราะว่าถ้าเราจะไปเลือกให้ครบใช่ไหม เราเอา def กับเลือดมาแล้วนะครับอีกสองช่องมันจะเป็นโจมตีไงเราจะได้ค่า def พื้นฐานหายไปเยอะเลยนะครับก็แนะนำเป็นเซตนี้นะครับอืมจะได้ def เยอะถึกมากๆนะครับแล้วก็ต่อมาจะเป็นตัว heal healer ของเราผมใส่ผมจะใช้กับทุกตัวนะที่เป็น healer แล้วก็แท้งก็เหมือนกันใช้กับทุกตัวใช้สลับเซตเอานะครับอ่ะอย่างนี้นะฮะสังเกตไหมครับไม่ได้มีเซตเลือดเลยนะครับเพราะอะไรนะครับ เพราะว่าเซตเลือดเนี่ยอ่ะอย่างคู่สองเนี่ยนะครับเอ่อได้แค่ สองพัน นะฮะ <laughs> แต่ว่าชิ้นนึงเนี่ยได้ หกพัน เลยนะถ้าเป็นพื้นฐานเป็นเป็นเลือดเนี่ยนะครับอืมเนี่ยหายไปเยอะมากนะครับแล้วถ้าจะเอาไม้ครบเซตใช่ไหมเนี่ยครบเซตก็ต้องเป็นโจมตีสองช่องนะฮะ def หายไปอีกนะครับประมาณหมื่น หมื่นสองได้แล้วก็อันนี้เป็น def อีกนะฮะก็หายไปอีกเยอะเลยเพราะว่าตัว healer ส่วนมาก heal แรงขึ้นตามเลือดนะครับของเขาเองผมก็เลยเลือกเป็นพื้นฐานเนี่ยเป็นเลือดหมดเลยนะนะเพื่อนๆก็ลองดูกันได้แล้วก็สิ่งที่มันสำคัญที่สุดเอ่อความจริงเดี๋ยวก่อนนะ อืมเซตนี้อ่ะ เซตนี้ก็เอ่อสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ย ออฟลองนะครับความจริงผมผมหมดตังค์เอ่อทีแรกผมมีอยู่สี่ล้าน <laughs> วันนี้นั่งอัพเซตหกเซตนะฮะเพื่อใช้ยาวๆก็คือ อัพ buff รองที่เป็นประโยชน์กับตัว healer มากๆก็คือนะฮะบวก เอช พี เปอร์เซ็นต์นี่แหละแล้วหายากด้วยนะครับเพราะว่า เนี่ยคือต้องใส่เซตสี่เนี่ยบวกสิบใช่ป่ะแต่ว่าถ้าเรามีออฟรองเนี่ยนะครับมันจะบวกเยอะมากนะครับอย่างผมเนี่ยมีแค่สองชิ้นที่มีเลือดเนาะนะครับก็ ถ้าเพื่อนๆเจอนะครับแล้วเป็นแนวนอนนะเป็นเป็นช่องอุปกรณ์แนวนอนก็เก็บไว้นะครับอย่าย่อยนะฮะไว้ใช้โดยเฉพาะ แอล อาร์ อย่าย่อยนะครับอนาคตเอามาอัพ เอาเอามาอัพซ้ำได้นะอย่างอันเนี้ยชิ้นเนี้ยที่เหมือนกันเอามาอัพเพิ่มทำให้ดี แรงขึ้นนะครับเนี่ยอย่าง เอช พี ก็จะเยอะขึ้นเนาะเก็บไว้นะอันนี้มันรู้สึก patch ญี่ปุ่นหรือ patch อะไรเนี่ยเขามีนะครับก็ประมาณนี้สำหรับหกเซตเนาะนะครับแล้ววิธีการหาเผื่อเบื้องต้นใครยังไม่รู้เนาะก็เหมือนเดิมครับผมไปหาจากการลงท้าทายนี่แหละนะครับเพื่อนๆหลายคนอาจจะรู้แล้วนะครับก็ลงด่านสุดท้ายนะครับความจริงถ้าจะเอา เอช พี ที่ดีเซตที่ดีอ่ะมันต้องลงนี้แต่ผมลงไม่ไหว นะเนี่ยหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หกเจ็ดเปอร์เซ็นต์หรอ ถ้ามาอย่างนี้ผมว่าใช้แค่คู่เดียวนะครับ อาจจะอาจจะคู่นี้คู่หนึ่งแล้วก็ อืมแล้วไม่แน่ ผมก็ก็พอๆกันอะใช้ได้เหมือนกันเนี่ยผมว่าลงอันเนี้ยด่านสิบห้านะครับแล้วก็คูณสามแล้วก็กดอาหารไปด้วยอาหารผมจะใช้เป็นอาหารอันนี้นะครับเนี่ยไม่รู้เพื่อนๆมีเหมือนกันหรือเปล่านะครับอาหารอันนี้นะครับอืมนะครับแล้วก็ ปล่อยฟาร์มยาวเลยครับแล้วก็อันนี้คืออีกวิธีหนึ่งแล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งก็คือเข้ามาสร้างครับมาหาเจ๊วานิซ่านะครับ เออเอามาเอาของที่ไม่ได้ใช้เนี่ย เนี่ยนะครับมาสร้างอุปกรณ์นะครับ ก็อันนี้ผมสร้างหมดแล้วแหละ นะครับถ้าเป็นถ้าเป็นเนี่ยสมมุติเราอยากได้ แอล อาร์ ใช่ไหมเราต้องใช้ เอส เอส อาร์ เนี่ยแปดอันนะครับแล้วก็ เอ่อ ยู อาร์ เนี่ยทั้งหมดสองอันนะครับแล้วเราก็จะสุ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ แอล อาร์ นะครับก็ลองดูนะครับแล้วก็เวลาสร้างเนี่ยมันสามารถเลือกได้สองแบบนะครับก็เนี่ยอันนี้สามารถล็อกได้ว่าจะเอา ว่าจะเอาสี่ช่องอุปกรณ์สี่ช่องแนวตั้งแนวนอนเนาะนะครับนะเป็นแนวตั้งเนี่ยไอ้ถ้าเป็นสี่ช่องเนี่ยส่วนมากจะเป็น damage หมดเลยนะนะครับแล้วก็ถ้าเป็นแนวตั้งเนี่ยจะเป็น damage นะครับกับเอ่อตัวพลังป้องกันแล้วก็ถ้าเป็นแนวนอนเนี่ยนะครับจะเป็นเลื่อนหมดเลยนะเผื่อใครไม่ทราบนะครับเออนะครับแล้วก็มีเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะครับในการ ในการสร้างอุปกรณ์ฝั่งนี้นะครับฝั่งเนี้ย มันไม่ได้ล็อกช่องใช่ไหมไม่ได้ล็อกว่าสี่ช่องแนวตั้งแนวนอนแต่ว่านะครับถ้าเพื่อนๆนะเพื่อนๆสมมติว่าอยากได้อุปของที่มันเป็นโจมตีนะครับแล้วเพื่อนๆอยาก ล็อก ว่าให้มันเป็นสี่ชิ้นนะครับสี่ช่องนะเพื่อนๆสามารถล็อกได้นะครับเออก็คือล็อกให้เป็นโจมตีได้แล้วก็ล็อกให้เป็นสมมติสี่ชิ้นนะครับผมก็จะใส่สี่ชิ้นไปอย่างเดียวนะฮะมีไหม ไม่มีอ่ะ <laughs> เดี๋ยวอืมอ่ะอ่ะ อ่ะผมจะให้มันเป็น stat พื้นฐานโจมตีนะครับแล้วก็จะล็อกให้มันเป็นแนวตั้ง มันทำได้ครับ แต่ว่าต้องเป็นทุกชิ้นต้องเป็นแนวตั้งหมดเลยนะ บับประมาณนี้ฮะอุ้ยอันนี้ ท็อปไม่ดีอ่ะ <laughs> นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องของหกเซตนะครับที่เพื่อนๆควรมีไว้เพื่อให้ความสะดวกในการเล่นนะครับยังไงวันนี้ขอฝากไว้เท่านี้ฝากกดไลค์ด้วยนะครับนะครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ นะมีคอมเมนต์อะไรพิมพ์มาสอบถามได้หรือพิมพ์มาแนะนำได้ครับบ๊ายบาย ไปแล้ว